เปิดเลยยัง มา
มาเลย
ดูในกล้องอย่างสวย
วันนี้ ยังรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมที
สวัสดีครับ
บี เอ เค คาร์ นะฮะวันนี้อัปเดตรถพรีเมียมบอกเลยว่าสดๆร้อนๆเลยพี่เสริม
หายากมากๆเลยคันนี้
ตัวนี้ตัว rare item ด้วยสีนี้หายากนะเป็นสีพิเศษของเขานะครับไม่ใช่สีแบบเฮ้ยน้ำเงินสีธรรมดาไม่ใช่นะตัว
ใช่เลยครับผม
rare item เลย
มันเป็นสีสปอร์ตนะครับ
นะครับ รถศูนย์แท้รถไมล์ไม่ถึงแสนด้วยรถไมล์แค่ เก้าหมื่น โล
ครับผม
รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับและที่สำคัญเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลด้วย
โอ้โห โอ้โหยังกริปเลยนะครับผมคันนี้
แล้วที่เด็ดกว่านั้นตัวนี้เป็นตัว M Sport แท้ด้วย
ครับผม
M เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ
ได้เลยครับผม
อ่ะ
นี่แค่สีคาดหน้าก็สวยแล้วนะ
นี่เข้ามาเกือบสิบคนดูแล้ววันนี้เร็วมากเลยนะครับ
โอ้โห รถหล่อๆอย่างนี้ต้องให้คนดูเยอะๆนะ
จัดเต็มเลยนะฮะ
ครับ
ผมบอกเลยนะครับเดือนนี้ผมจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะเอารถสวยลงเพียบเลยกับเดือนนี้โดยเฉพาะนะครับกับโปรโมชั่นแบบสุดฮอตสองเด้ง
ครับ โอ้โห
Gift voucher ไม่พอขับฟรีเก้าสิบวันพี่แจ้งเลยว่าพี่เอาโปรอะไรก่อนจองเดี๋ยวที่ปรึกษาการขายเขาจะแนะนำให้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
นะครับอย่างวันนี้เราจองเยอะมากนะฮะ
ได้สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ
โปรโมชั่นนะครับมีทุกวันนะฮะไม่ใช่ว่าวันหยุดแล้วโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วัน ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึง วันที่สามสิบเอ็ดเลยได้โปรนี้นะครับรีบเลยนะฮะรีบเลย
ครับ ส่งท้ายปีกันนะครับเอารถสวยๆมาใช้
อ่ะ มาเจอ บี เอ็ม นะครับ สามสองศูนย์ ไอ M Sport แท้
ครับผมโค้ด เอฟ สามสิบ ครับผมตัวนี้
เอฟสามสิบป่ะเปิดฝากระโปรง
มาแล้วนะครับ
สวยมากนะครับสีพิเศษของเขานะฮะ สีนี้บอกเลยว่าหล่อมาก ตัว rare item ด้วยนะฮะ
ตัว ตัวรองกันรอยไม่ได้แกะติ๊กเกอร์เลย <laughs> โอเค
นี่
เครื่องเป็น twin power turbo นะครับ เป็น twin scroll ที่มีตูดไอเสียสองท่อนะครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวขับหลังด้วย
ใช่ครับผม
ขับหลังดูไง
ขับหลังพี่ดูที่เพลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือมันจะมีหัวหมูที่เชื่อมระหว่างเกียร์พี่สังเกตง่ายๆนะรถขับหน้าขับหลังนะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าหัวหมูมันต่อมาด้านข้างแปลว่าขับหน้าแต่ถ้าต่อลงไปด้านหลังคือตัวเครื่องระหว่างเชื่อมหัวหมูนี่คือเชื่อมระหว่างเครื่องกับเกียร์
ครับ ครับ
ถ้ามันเชื่อมด้านข้างแปลว่าขับหน้าถ้าเชื่อมมาด้านหลังแปลว่าขับหลังดูง่ายๆวิธีสังเกตอ่ะ
อ่า โอเค ครับ
นี่สวยมาก
ใช่ครับผม
กิ๊บมากคือรถผมนะบอกตรงๆไม่ว่าพรีเมียมหรือว่าทุก segment เราขายรถสวยนะครับ
แล้วคันนี้สวยจัดจัด
แล้วรถพรีเมียมผมออกไปเยอะมากนะออกไปเยอะมากเลยนะครับที่สำคัญผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีกสองปีเต็ม
ครับ โอ้
ผมบอกเลยนะรับประกันซ่อมศูนย์ของผมไม่ว่าพี่ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ผมก็แถมให้
ครับ
สองปีเต็มผมซื้อให้นะครับไม่ต้องห่วงว่าคือบางมันมีบางไฟแนนซ์นะครับที่รับประกันซ่อมศูนย์สองปี ต้องเข้าเงื่อนไขกับโปรไฟล์ของแบงค์นั้น
ใช่
แต่พี่ไม่จำเป็นนะครับ ซื้อกับเอคาซื้อสดก็ได้
ได้ทุกคัน
ไม่ว่าเข้ากับแบงค์ไหน
ได้ทุกคน
พี่ผมซื้อให้เลยสองปีเต็ม จะได้สบายใจ
ใช่ครับผม ครับ ก็ก็คือถ้ามีอะไรก็เข้าศูนย์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะครับผม
ใช
เราจะมีรายละเอียดให้ดูก่อนรับรถนะครับ
่ นี่น้องกจินะฮะ A plus สาขาเดียวกันไหมครับ
สวัสดีครับ
พี่วิทยากร A plus คือสาขา A คานะครับ A A คาเหมือนกัน
เอเคคาเหมือนกันแต่เป็นอีกสาขา
นะครับแต่ใช้แบรนด์ A plus นะครับ
ใช่ครับ
รถสวยเหมือนกันเข้าไปดูได้เลยนะครับ เงื่อนไขพิเศษเหมือนกันด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ หัวนงหัวน็อตถ่ายยังจ๊ะ
มาเข้ามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง
อ่ะเข้าไปดูใกล้ๆก่อนอย่าเพิ่งออกไกลนะครับ เพราะผมอยากให้ทางบ้านเขาเห็นด้วยนะครับ
คันเคินสวยมากนะครับ
นี่สวยมากนะครับ รถเดิมมากนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ
ครับ
ดูฝากระโปรงนะครับ สันเสริญคมหมดนะ พี่สังเกตสีนะครับ ไม่ดิฟด้วยนะ ไม่มีพ่นใหม่นะ สันคมไม่เคยผ่านประแจ
อืม
เวลารถพ่นฝากระโปรงเขาจะต้องแบบถอน
ถอด
ถอดมาเพื่อพ่นนะฮะ
เพื่อทำให้ง่าย นะครับผม
อันนี้ไม่มีขยับเลย
อันนี้คืออยู่ในสภาพเดิมๆเหมือนตอนลงศูนย์มาใหม่เลยนะครับ ดูโค้ดดีรหัสทุกอย่างครบถ้วน
สวยมาก
สติกเกอร์ติดไฟเหมือนเดิมอันเดิมทุกอย่างออกออกโรงงานมาเลยนะครับ
และสีนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะ
อ่า
สวยมาก เขาเรียกสีอะไรครับพี่เสริม
ผมไม่แน่ใจแต่ต้องเป็นเพชรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ
<laughs> เป็นชื่อเพชรเพชรอะไรสักอย่างครับผมไม่แน่ใจ
อ่า
ครับ
ตัว M Sport ของสีนี้นะครับ สีเงินนี้ สีนี้นะฮะภายในเป็นสีดำ
อืม
ถ้าสีขาวเขาจะเป็นภายในสีแดง
อ๋อ ใช่ครับ
แบบนี้สวยมากนะครับ
แล้ว M Sport นี่มันเกี่ยวกับสีตรงนี้ด้วยไหมครับ
อันนี้แต่งครับครับผมแต่กันชนหน้าเป็น
อ๋อโอเค
M Sport แบบนี้นะฮะ
ครับเฮ้ยทะเบียนก็เลขสวยนะ
รถมาเดิมๆเลยครับรถเพิ่งมานะครับ
<laughs> ครับ
มีริ้วรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่แต่ ไฟใส่กิ้งเลยนะครับผม
แต่รถผมไม่มีชนแน่นอน
ไฟยังหล่อเลยนะครับ
นะครับน็อตไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะ รถผมไม่มีชนนะครับ รับประกันคืนรถ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย
ครับ สมรรถนะคันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าเต็มๆครับผม
ได้ M Sport ราคาที่ผมตั้งก็ไม่แพงด้วยถูกมากนะครับ M กันชนหน้าจะเป็นตัว M นะครับ อันนี้คือกันชนหน้าจะเป็นตัว M และแม็กก็จะเป็นลาย
อ่า
M
ริ้วรอยเอ้ย
นะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ
ตัว รูปแบบของเขา
เขาเรียกว่า แอล ซี ไอ
ครับ
นี่มันจะเป็นวงอย่างนี้นะครับ ไฟหน้า แอล ซี ไอ แล้ว
อ๋อ
นะครับ
เป็นหลอดแบบผสม intelligent อะไรฮะ หลอดแบบฉลาดฉลาดอะไรสักอย่าง <laughs> ปรับลำแสงได้ ปรับลำแสงได้
Bright Intelligent คือมันปรับแสงปรับปรับตามแสงเลยนะครับครับผม
<laughs> ใช่ ครับผม นี่มีตัว M Sport กำกับไว้ในนี้เลยนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ
แม็กแท้นะครับ แม็กเดิมเลย มีอ่า
นี่ตรา M Sport
มีริ้วรอย เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมปัดให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะ เหมือนล้อแม็กใหม่เลย
เอาให้สวยเลยพี่เอาให้กิ๊บ
เหมือนล้อแม็กใหม่เลย พี่ออกจากเอคานะ พี่ได้รถกิฟแน่นอนนะครับ
ครับ
ดอกยางเต็มนะครับของมิชลินด้วย อันนี้คือ
M Sport แท้
นะครับตัว M Sport แท้
กระจกมองข้างก็แบบสีดำเปียโนผสมอยู่นะครับผม
โคตรสวย
เนี่ยขอบนี้
โคตรสวย
ดำเงา สวยมากนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
สีนี้สวยมาก
ครับ
ราคานะครับ เอาตรงเลยเขาขายกันล้านสองล้านสามนะครับผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น
ครับ โอ้แล้ว
โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ผมมี gift voucher ให้คันนี้ สามหมื่น บาท
สามหมื่นนะครับ ตามที่ขึ้นเลย
เพื่อมาเป็นส่วนลดได้เงินสดกลับบ้านได้เป็นค่าประกันก็ได้
ครับ
แล้วที่สำคัญคือผมแถมแพ็กเกจแยกนะ ไม่เกี่ยวกับ gift voucher นะอีกสองปีเต็ม
ครับ โอ้ว้าว
จัดไป นะฮะ อีกสองปีเต็ม ตัวนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าเอา gift voucher มาเป็นส่วนลดจะเหลือแค่ หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
ถ้า หนึ่งหนึ่งห้า ผ่อนเดือนละ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
ได้บี เอ็ม ไปขับเลย
พี่ได้ บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ M Sport แท้
ใช่ครับผม
M Sport แท้นะครับพวงมาลัยเขาจะเป็นก้านเล็ก เดี๋ยวผมให้ดู
อ่าฮะการเล็กพร้อม paddle shift ด้วยใช่ไหมครับ
เรามาดูด้านหลังกัน ก่อน
โอเค ด้านหลังนะครับ
คลิปมาก อันนี้คือฟิล์มเซรามิกนะครับ
โอ้โห
รอบคันนะครับ
เคลือบเซรามิกโอ้ฟิล์มเซรามิก
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายดูแต่ละจุดเลย อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ รถผมการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย
สวยมากนะครับผม
ซื้อรถทั้งทีใช้ทั้งทีนะครับเอารถเข้าบ้านเลือกรถสวยๆนะครับ
ดูขอบ นะครับ
เลือกรถสวยๆ
ครับ
คุณภาพดีๆก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ
นี่โอ้ไม่มีสนิมเลย
ผมเอารถเข้าศูนย์บริการชั้นนำ บี เอ็ม เข้าศูนย์ บี เอ็ม เดี๋ยวผมมีใบเสร็จโชว์ให้ดูด้วย เช็คความพร้อมให้หมดนะฮะ
ใช่ครับ
แถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์สองปีเต็ม
สองปีแล้ว โอ
ไม่ว่าพี่จะซื้อ้กับแบงค์ธนาคารไหนก็ตาม หรือว่าจะซื้อสดก็ตาม ผมก็แถมให้
ใช่ครับ
ผมซื้อแยกให้เลย รีบเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ gift voucher สามหมื่น เปลี่ยนเป็นส่วนลดก็ได้ เงินสดกลับบ้านก็ได้
สุดจริงๆรถในฝันเลย
คู่มืออุปกรณ์ครบหมดนะฮะ book เบิร์คครบหมดนะ
เขาไว้ข้างหลังนะ
มีเดี๋ยวผมแกะให้เขายังไม่เคยแกะเลย
บุ๊ก <laughs> คงมาดูแค่วันแรกแล้วก็เก็บเลย
นี่นะครับดูไปพร้อมกันคือครบมาก ซื้อแบบอุปกรณ์ครบมาก คุณฝ้ายได้ถ่าย book ป่ะเนี่ย หนูเพิ่งเห็นด้วย
ซีรีส์สาม
หนูอย่าลืมถ่ายนะจ๊ะ
ซีรีส์สามนะครับ
สวยมาก
คลิก refer
ครบมากครับ ได้ M แท้ด้วย
กระดาษจะสะอาดกิ๊บ <laughs> กระดาษยังสะอาดเลย
ซื้อทั้งทีต้องซื้อแบบนี้ฮะซื้อสวยๆ
ขาวจั๊วะ
ไมล์เก้าหมื่นโล
ครับ
และสีนี้เป็นสีพิเศษด้วย rare item
อืม
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
โดดเด่นไม่เหมือนใครนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นแปดเก้าร้อยเอง
สีน้ำเงิน มันจะออกแนว turquoise นะ ฟ้าฟ้า
นี่ดูเปิดนะ
น้ำเงินน้ำเงิน
อุปกรณ์ครบหมดนะครับ
ครับ
นี่
อ่า อุปกรณ์ first aid นะครับผม
First Aid ใช่ครับ เขาเรียก First Aid นี่นะครับ
ดูแล
อันนี้เขาแบบมี อ่า นี่นะครับ คือมันมันแป๊บคนเดียวเลยอะเออ
มันอ่า
ไม่ต้องยกค้างเลยนะครับ แล้วลึกด้วยนะ กว้างมาก กว้างมากนะครับกว้างมาก
โอ้โหอย่างลึก <laughs> นอนได้เลยนะ
ลึกมาก
เอาจริง
ไปดู
กว้างขนาดนี้
ภายในกันดีกว่า
สวยมากๆครับภายในไป
ไปดูภายในกันดีกว่า
เดี๋ยวเปิด มีไฟส่องนี้ด้วยอ่ะ นี่ส่องใต้ประตูนะครับ แล้วตัวนี้เป็นคีย์เลสนะครับ
สวยมาก
ใช้มือสัมผัสได้นะครับ มีไฟส่องใต้ประตูให้ตอนกลางคืน
นี่เบาะไฟฟ้าเบาะ โอ้โหเบาะเมม
เบาะเมม เบาะแบบวี
เบาะ
ไอ พี นะครับ
เบาะเมมนะครับ memory คืออะไรเบาะเมม
อ่า มันสามารถเซตเจ้าของได้คือหนึ่งสองสามแยกกัน
เข้าไปนั่งปุ๊บเขาจะเซตค่าให้เลย
อ่าฮะใช่ครับผม
นะครับเขาจะปรับเบาะแบบพี่ไม่ต้องไปกดปรับอะไรซ้ำแล้วนะฮะเขาเรียกว่าแบบเบาะ memory
ครับ ใช่
ภายในสีดำนะครับ M Sport สีน้ำเงิน M Sport สีน้ำเงินภายในจะเป็นสีดำนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูก้านพวงมาลัยนะครับ M Sport จะเป็นก้านเล็ก แล้วที่สำคัญนะครับไอ้พวกนี้มันแต่งกันได้หมด
ครับผม
พี่ให้ดูสำเนารถหรือว่าทะเบียนรถ มันจะระบุตรงเล่มเลยว่ารุ่น M Sport
ใช
ไม่ใช่
่
Sport อย่างเดียวนะ ต้องมีคำว่า
M Sport
M Sport ด้วย อันเนี้ยคือ
ครับผม
นะ มันทำมันไม่สามารถทำขึ้นได้
ตัว มันเป็น มันเป็นตัวหลังเป็นตัวหลังจากล็อตนั้นมาอีกทีหนึ่งใช่ไหม M Sport ที่เขาผลิตมาทีหลังเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะฮะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
สองพันสิบหก ใช่
มี gift voucher สามหมื่น
โอ้ยุงเยอะ อ่านี่ปีกบอกปีกเบาะมันใหญ่ขึ้นนะมันให้ความสปอร์ตความอบหลังมาอีก ไม่แค่เก้าหมื่นโลเองอะสุด
รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะ เก้าหมื่นสามพัน โล เก้าหมื่นสามพัน
อุ้ย
โล
มีเนวีด้วย
มีโอ้โห
นั่งหลังนั่งสบายมากๆเลย
ครบมากอ่ะ
ครับผม
ก็จิหน่อยค่ะ แล้วก็มีเม้นคุณอ่า
โปรโมชั่นยังไงคะ
ช่วงนี้ไม่เคยเห็นเอารถแต่งเข้ามา
โอ้โหพี่ ผมไม่กล้าขานชื่อเลยครับ <laughs> เด็กเจ้าแล้วไงสว่างคง
<laughs>
เอาโปรโมชั่นคันนี้ gift voucher สามหมื่นบาทนะครับผมก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเอารถแต่งเข้ามาขายเลยครับพี่ เดี๋ยวมีครับ คือแต่งนี้ต้องแต่งแบบสวยงามครับ แต่งเครื่องแต่งอะไรพี่ไม่ค่อยเอาเข้ามาแล้ว
ใช่ครับเราเป็นแต่งพวกสวยงามอย่างเดียว
เออ ใช่เพราะเรารับประกันหลังการขายด้วย มีกล่องอะไรที่แบบมาจากศูนย์นะครับ เวลาซื้อรถป้ายแดงเขามีกล่องอะไรให้หมด อันนี้มีครบหมดเลยนะ
วี ไอ พี มากๆดู
เนี่ย
feeling สิ
มีครบหมดเลยกล่องแบบ
มีอะไรเขาให้มากับรถหมดเลยนะครับ
ใช่ กล่องเย็บ แจ๋วมากแจ๋วมาก
ครับ
รถสวยมากครับ และ M คือมัน accessory คือมันสปอร์ตมากนะ
มันออกดำเทาไปเลยเนาะดำดำโทนโทนมืด
ใช่มันเอ้ยมันดูดีมากนะ
ดูดีเลยแล้วไม่มีรอยเลยกิฟจริง
ใช่ ใช่เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายช้าๆ เดี๋ยวผมออกไปอยู่ด้านนอกให้อยากให้เห็นสภาพเบาะด้วย
ๆครับลองดูเบาะตัวเบาะตัวนี้เป็นตัวที่เขายืดขาได้ด้วยแล้วใช่ไหมครับผมเพราะถ้าเป็น
ใช่ครับ
เอฟ สามสิบ แรกๆมาจะไม่มีนะครับผมแต่
ยืดยังไงวะ อ๋อนี่ไง
อ่าใช่
อ่า
เนี่ยยืดรองขาได้นะครับ
อ่า ยืดขาได้นะ
อ่ามันจะมีในเรื่องใช่
นอนสบายเลย นะฮะ
ถ้าสามศูนย์สองศูนย์ไอตัวแรกๆมันจะไม่มีอย่างนี้อ่ะครับผม
โอ้ยมันปรับได้เยอะมากเลยนะ
เนี่ยแล้วลูกเล่นเยอะมากๆเลยตัวนี้ถือว่าครบเลยเหมือนสามสองแปด
ใช่ลูกเล่นเยอะมาก ระบบความปลอดภัยเท่าที่ผมดูนี่คือหกลูกมีด้านหลังวะแปดลูกวะ
ครับ มีหมดครับเสาเสาเสาท้าย
มีไหม
เดี๋ยวนะ เขาดูตรงไหน
เพราะเบาะมีนะครับ
อ่านเม้นหน่อยค่ะ
มืดมืดมืด
นี่ บี เอส ไอ เหลือกี่ปีครับ ตัวนี้ บี เอส ไอ หมดแล้วนะครับผม หมดแล้วนะครับ เพราะว่าปีปีมันเกิน มันปี สิบหก เนาะ มันเกิน ห้า ปีแล้วมันหมดแล้ว
ครับ
แต่ผมต่อให้ สอง ปีนะครับ ผมผมไม่ใช่ว่าต่อ ผมซื้อแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้ สอง ปีเต็มนะฮะ ซื้อแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้ สอง ปีเต็ม อ่า นะฮะ สอง ปีเต็ม
สองปีเต็ม
นะครับ มีอะไรคือจะได้สบายใจครับ ซื้อรถเต็นท์ผม ผมซื้อแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้ สอง ปีเต็มนะครับ
ครับ
จะได้สบายใจนะฮะ
ดูดูแผงคือคอนโซลมันใหม่กิ๊บมากๆเลยพี่เหมือนรถลงศูนย์มาจริงๆนะครับ
โคตรสวย
ยังใหม่อ่ะ
เอาตรงเลยรถพรีเมียมผมจัดแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นนะฮะ
ฮะ ขอลองเล่นได้ไหมอยากดู
สวยๆทั้งนั้น
อันนี้มีอ่า Vehicle Information ขอลองดูหน่อยครับมีอะไรเล่นบ้าง
แล้วสีนี้นะ
เปิดตอน
ผมบอกเลยว่าสี rare item ด้วยพี่ไม่ต้อง
ครับ
คือขับไม่เหมือนใครอ่ะ สีโดดเด่นมากสวยมากนะครับ
ใช่ ดูดิมี navigator มาให้แล้วนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์แปด speed เลยนะฮะเป็นตัว เอฟ สามสิบ ตัวใหม่
ร้อยก็ร้อยแปดสิบแรงม้า
ครับ ร้อยแปดสิบสี่ครับ
ร้อยแปดสิบสี่แรงม้า
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหอัตราเร่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ใช่แล้วประหยัดด้วยนะ แบบผิดแปลกมากรถตัวใหญ่ๆอย่างนี้ประหยัดถึง สิบเจ็ด โลลิตรนะครับ
โอ้
คือน่าเล่นมากๆเลย แล้วเป็นเบนซินนะครับ
คือหลายหลายท่านชอบนะครับ เอฟสามสิบ
ครับ
คือไม่ใหญ่เกินไปไม่เหมือน เอฟ สิบ นะครับ
แต่งสปอร์ตแล้วจบ
ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะฮะครับผม
ใช่ ใช่เป็นเบนซินที่เอามาทำเล่นสปอร์ตแล้วจบแน่นอนครับ เรื่องรอบเรื่องอะไร
จบแน่นอนและได้ M แท้ด้วยนะครับ M แท้เลยมันมี
ครับ
M เทียมก็คือแต่งให้เหมือน M นะครับแต่คืออ่า
ครับ
ในในเล่มจะไม่ได้ระบุว่าเป็น M นะครับแต่ตัวนี้เป็น
อ่าอันนี้เป็น M Sport
M Sport เลยนะครับ
ครับผม
กิฟมาก นะฮะไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับก็สามารถออกรถสวยเอคาได้เพียงเปิดใจทักมา
ครับ
ผมมีที่ปรึกษาการขายนะครับรีวิวรถให้ละเอียดถ้าพี่อยากได้ข้อมูลการเข้าสู่นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ไม่ต้องห่วงเลยของเราชัดเจนนะครับ
ไม่ได้แกะเลย ไม่ได้แกะเลยนะติ๊กเกอร์
ของเราชัดเจน
ครับผมน็อตเนิร์ดอะไรสวยแถวนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ไม่มีรอยเลยการใช้งานขึ้นลง
แล้วผมบอกเลยนะครับถ้าสำหรับรถพรีเมียมนะครับถ้าลูกค้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมติดดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า อยู่ในคู่สัญญาของพี่เลย
ครับผม บี เอ็มเราก็ได้นะสุดยอดเลย
ของผมได้จริง ของผมได้จริงนะ
ครับ
นะแต่ถ้าฟรีดาวดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า
สองจุดห้าเก้าครับ
ถ้าฟรีดาว สองจุดห้าเก้า ก็ถูกอยู่ดีนะครับ
ถูกที่สุดแน่นอน
ถูกที่สุดแน่นอน
นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเล่นได้ไหม ขอลองดูหน่อย อ่า ดูไฟท้ายกันดีกว่า โอ้
นะครับ
ไฟท้ายก็ยังหล่อเลยครับ
สวยมากนะครับสวยมาก
หล่อมาก
อันนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนะ
บริการดีเยี่ยมครับพี่หนิงครับ
พี่อะไรนะ
พี่ไหมบอกว่าสวยสุดตามากค่ะ
ครับ พี่หนิงอะไรนะบริการดีเยี่ยมเหรอ
แล้วก็พี่พี่หนิงบริการดีเยี่ยมครับ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่หนิงครับ
วันนี้เพิ่งรับรับรถไปหรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่หนิงนะครับ
ครับ
นี่นะฮะผมชอบเวลาไลฟ์สดนะครับเวลาไลฟ์สดจะมีลูกค้าเก่ามาให้กำลังใจผมว่าเรียกว่าให้กำลังใจดีกว่า
เก่าๆมา เนี่ย ครับผม
นะครับ ที่นี่ไม่มีหน้าม้านะครับของผมชัดเจนเลย M Sport แท้ด้วยสวยมาก
ครับผม ดูเขา
ไฟท้ายสวยมาก
เซ็นเซอร์เขาเก็บซ่อนเนาะลูก
และสีนี้ หล่อทั้งกลางวันและกลางคืนนะ
ใช่แล้ว
สวยมาก
ลองดูสินี้ช่วงยามเย็นนี่คือแบบสีมันยิ่งไปกัน คือยิ่งเป็นประกายเข้ามาอีกอะมันสวยมากๆเลย
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายมาดูด้านข้างมา
มา เรามาดูฝั่งนี้หน่อย
มาดูเบาะหลังบ้างกว้างนะ
มีไฟส่องใต้ก็ใต้ใต้ประตูด้วย
เดี๋ยวดูแผงประตูด้วยครับผมอยากให้ลูกค้าดูละเอียดนะฮะซื้อรถทั้งทีดูให้ละเอียด
ครับ
ดาวเริ่มเท่าไหร่คะคุณแว่นคุงเมาแล้วไงคะ
บางที คันนี้ดาวเริ่มต้นอ่า พี่อ่าพี่แว่นคุงนะครับคันนี้ดาวเริ่มเท่าไหร่ฟรีดาวน์ได้เลยพี่
ใช่ครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย
ถ้ามีเครดิตนะครับอาชีพชัดเจนได้ฟรีดาวน์เลย
ครับผม
ผมบอกเรื่องการจัดไฟแนนซ์หน่อยนะครับของ เอคาเราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงิน
ใช่ครับผม
การที่ได้เอกสิทธิ์สูงสุดพี่มั่นใจเลยว่าพี่เข้ากับโปรไฟล์แบงค์ไหนพี่ได้สิ่งที่ดีที่สุดของแบงค์นั้นแน่นอน
ใช่ครับผม
ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดยืดหยุ่นที่การพิจารณาสินเชื่อที่สุด
ใช่
และได้ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดด้วย
ใช่ครับผม เรื่องพวกนี้พี่ไม่ต้องปวดหัวแล้วครับ
นะฮะ
เข้ามาเรามีที่ปรึกษาการขายดูแลอยู่แล้ว ที่จะให้ข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับผม
พี่เข้ามาที่อุตสาหการขายของผมนะครับเขาไม่ใช่ว่าโยนให้ไฟแนนซ์แล้วให้ไปแบบ
เข้ามาสบายๆเลย ครับ
ไปคุยกับไฟแนนซ์เลยคือจบไฟแนนซ์ไม่ใช่เขาจะแนะนำได้เขาจะแนะนำให้พี่ว่าไฟแนนซ์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วพี่เลือกเอา
ใช่ ครับ เลือกสิ่ง
พี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดและใช่เหมาะกับพี่ที่สุด
ใช่ครับมั่นใจได้เลยว่าดีที่สุดแน่นอน
นะ มั่นใจได้เลยว่าดีที่สุดแน่นอนนะครับ
อ่า ครับผม
ครับผมอ่ะสวยมาก
สวยจริงๆอ่ะ
สวยจริงสวยจริงนะครับ
ดิสเบรกดิสเบรกเขายังสีโอ้โหสวยมากเลย
พี่เข้า gift voucher มาเป็นส่วนลดนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่
หมื่นแปดเก้าร้อยครับ
โคตรถูก
ยังไม่ถึงหมื่นเก้า
พี่ได้ gift voucher ไม่พอพี่ขับฟรีอีกเอ่อไม่ใช่ขับฟรีอีกเก้าสิบวันก็ได้
หมื่นแปดเก้าร้อย ครับ ใช้ได้อยู่
นะครับ ผมมีให้เลือกนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
มีให้เออแล้วก็พร้อมได้รับประกันซ่อมศูนย์อีกสองปีเต็มด้วย
ใช่ครับผมเงื่อนไขอย่างนี้นะครับผมรถปีนี้ด้วยสิบหกนะครับ
นะ
M Sport สามสองศูนย์ ไอ รถในฝันของใครหลายๆคน
สวยนะสีนี้ rare item ด้วย
สวยจริงๆ จัดๆเลย
บางคนหลายท่านนะครับไม่จำเป็นแบบต้องสีขาวสีดำไม่ชอบเหมือนใครอยู่แล้วเล่นสีนี้เลยสีโดด่เด่นด้วยหล่อทุกมุมมองหล่อทุกไม่ว่ากลางคืนหรือว่ากลางวัน
ครับ เออ ใช แล้ว ใช่ครับ
สวยมาก
ใครที่ชอบแบบแต่งเติมอีกนิดนึงใส่สีดำเข้ามาก็โอ้โหหล่อเลย
อ่าผมลืมพูดไปครับอ่าป้ายทะเบียนเขาขอคืนนะครับเจ้าของเดิมเขาขอถอดนะครับคืน
ครับ อ่าก็ว่าเลขสวยมากเลย
<laughs> อ่ะบางคนเดี๋ยวเฮ้ยป้ายทะเบียนสวยต้องได้ป้ายนี้ไม่ใช่นะครับ
<laughs> รอสลับอยู่ใช่ไหมครับ ครับ
แต่
มาเชียงใหม่
เดี๋ยวเรา อ่าบริการล็อกเลขให้ฟรี
ล็อกเลขให้เลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับ รถ
ล็อกเลขล็อกเลขเลยพี่อยากได้เลขอะไรเดี๋ยวคุยกันนะครับ
รถสวยได้เลขสวย
หรือว่าจะเอา คุณฮิมเอาไอ้ gift voucher สามหมื่นเปลี่ยนเป็นป้ายประมูลของเชียงใหม่ได้ไหมมาคุยกันเดี๋ยวผมจัดให้
โอ้โห
เดี๋ยวจัดให้
จัดเต็มเลยใส่ป้ายประมูลไปเลยนะครับผม
ไม่เป็นไรใส่ป้ายประมูลไปเลย
ครับ สวยมากครับคันนี้พี่นนท์ครับ
พี่นนท์นะครับนี่พี่นนท์นะครับพี่นนท์ก็เป็นลูกค้าเก่าเรานะ
ไฟสวยมากเลย
นี่พี่นนท์รถสวยมากครับสวยทุกคันเลยพี่นนท์บอกให้คนดูหน่อยดีครับว่ารถ AKCAR เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> รบกวนหาหาหากินกันแบบนี้เลยพี่นนท์บอก <laughs> พี่นนท์เยียบไงเนาะ <laughs> นะฮะ
นี่เป็นยังไงบ้างครับรถพรีเมียมคาร์คันนี้นะครับมาใหม่วันนี้
อ่ะ สวยมากนะครับไฟ แอล ซี ไอ นะครับ ปีสองพันสิบหกนะฮะมันเป็นปลายปีอ่าคือปีผลิตเขาปี สิบห้าจุดสิบหก ของผมชัดเจนหมดนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยที่นี่พี่ขอดูหน้าเล่มได้หมดนะฮะหรือว่าจะดูประวัติศูนย์ก็ได้เดี๋ยวผมดึงดึงลิงก์ให้ดูแต่รถผมการันตีทุกคันนะครับทุกคันแล้วรถพรีเมียมของเรานะครับรับการซ่อมศูนย์อีกสองปีเต็ม
ครับ
ผมซื้อแพ็กเกจให้ พี่มันคือมันจะมีของกรุงศรี
ครับ
ที่รับประกันสองปีนะครับแต่ต้องจัดกับกรุงศรีแต่พี่ไม่ต้องห่วงถ้าพี่ไม่เข้ากับโปรไฟล์แบงก์กรุงศรีผมจัดที่ไหนก็ได้ผมซื้อแยกให้นะครับซื้อสดผมก็ซื้อให้
อ่า คือให้มีติดรถไว้อุ่นใจก่อนนะครับไม่ต้องมา
ใช่ นะฮะไม่ต้องห่วง
พะวงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
ผมซื้อให้
ใช่
ของผมชัดเจน นะฮะ นี่
ในกล้องไฟจะฟุ้งๆหน่อยนะครับแต่ตัวจริงบอกเลยว่าหลอดไฟมันคมมากแล้วก็สวยมากเลย ในกล้องสีมันสวยมาก
สวยมากนะครับ สวยมาก
น้องจบโฟกัสที่ไฟด้วยนะ เผื่อมันจะดี
มาพี่ฝ้ายถ่ายรอบคันอีกที ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันเพราะมันมืดแล้ว รถผมเข้าใหม่เยอะมากนะครับ เดือนนี้ผมจัดเต็มจริงๆนะฮะ ใครอยากได้รถสวยๆ หรือว่าอยากได้รถอะไรที่แบบ เอ่อมีแผนไว้ว่าจะออกรุ่นนี้นะครับ ทักแอดมินมาได้เลยบางทีบอกตรงครับว่าผมยังไม่ทันไลฟ์หรือว่าลงเว็บก็มีคนจองแล้ว
ครับผมวันนี้ไปกันเยอะเลย
นะครับอย่างปาเจโร่อ่ะเพิ่งลง trailer มา คือจองเนี่ยแบบยังไม่เห็นรถเลย แต่การที่จองแบบนี้นะครับผมบอกเลย
ครับ
ผมไม่มีมัดมือชกลูกค้านะฮะ สั่งได้ พี่มาดูรถก่อน ไม่สวยไม่ดี ผมคืนจองให้เลย พี่อย่าไปซีเรียส
ครับผม
อย่าไปซีเรียส เพราะพี่เป็นคนใช้รถ พี่จำไว้เลย พี่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าไม่ดี พี่ไม่ต้องเอาเข้าบ้านนะฮะ ของผมชัดเจนนะครับ แต่ผมผมคัดรถอยู่แล้วนะครับ นะ พี่มาดูก่อน ชอบไหม บางทีแบบ เฮ้ย แบบสีในรูปอาจจะไม่เหมือน พี่ไม่ชอบนะ อย่าไปซีเรียสพี่ ผมคืนจองให้เลยนะครับ
ครับผม
นะ
ยังไง
สั่งได้ สั่งได้ เพราะบางคนอยากออกกับเราจริงๆนะฮะสั่งได้
ใช่ครับแล้วติดตามออนไลน์อยู่เพราะมีรีวิวสดๆให้ดูตลอดเวลาเลย
ใช่
ลองติดตามลองอ่านกันดูนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็ม
จัดเต็มแน่นอน เดือนนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับ gift voucher ไม่พอขับฟรี เก้าสิบ วัน รีบเลย แจ้งก่อนจองนะครับว่าอยากได้อะไรบ้าง คือเงื่อนไขของเราอ่ะ คือมันมีของของไฟแนนซ์เนาะ
ใช่ครับ
มันได้ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะพี่แจ้งได้เลย
ครับ
เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนจองได้เลยนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยกับ M Sport แท้นะครับ
ครับ
สามสองศูนย์ไอ
สามสองศูนย์ไอ
นะครับ ไฟหน้า แอล ซี ไอแล้ว
เอฟสามสิบนะครับ
เอฟ สามสิบ ไมล์แค่ เก้าหมื่น โล รถเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโล
ใช่
เจ้าของดูแลดีมาก โครงสร้างเดิมมาก น็อตไม่มีขยับ ตะเข็บไม่มีแกะ รถผมไม่มีชน แล้วสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน
ครับผม
พี่ซื้อรถเอค่ะ พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เช็คได้เต็มที่นะฮะผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลัก
ครับผม
แล้วจำไว้นะครับ ผมอยากให้เปิดใจกับรถมือสองบ้างนะฮะ ความจริงแต่ละที่ก็พัฒนาการบริการของเขา อย่างของเราเริ่มต้น ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า
ครับ
ของเราได้จริงนะครับ ได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลย แล้วรถก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ เราเอาเข้าศูนย์ทุกคัน มีใบเสร็จโชว์ให้ดู
ตามยี่ห้อ ครับผม
ผมมีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับ หายห่วง ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนของประเทศไทย ผมก็ดูแลพี่ได้ ผมมี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั่วไทย
ทั่วไทย
ครับผม
คือมันเป็นอะไรที่แบบพีคมาก
ดูแล ใช่ครับ
พี่โทรเข้าไปเอค่ะยินดีให้บริการ มีอะไรให้เราแบบดูแล บอกอย่างนี้เลยนะ
ครับ
บอกอย่างนี้เลยนะ พี่อยู่ที่ไหนเราผมก็ดูแลได้นะครับ ครับผมนะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะฮะ บริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือ ฟรีทั่วไทยนะครับ
ครับผม
คิดถึงรถมือสองคิดถึงเอค่ะ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย